เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กัน ありがとうございます。
โอไฮโอโกไซมาสวัสดีตอนเช้าทุกคนนะคะ พี่ชื่อนิ้งตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัท Taiyo ประเทศญี่ปุ่น ก็เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามชมกันว่า1วันเราทำอะไรกันบ้าง ก็ตอนนี้อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันก่อนเนาะ
เช้านี้เรากินเป็นขนมปัง ที่ญี่ปุ่นเขาเตาแก๊สเขาก็จะมีเป็นเตาปิ้งข้างล่างแบบนี้ให้นะคะ ก็เดี๋ยวอุ่นแป๊บนึงกินข้าวเสร็จแล้วก็แต่งตัวไปทำงานกันค่ะ นี่นะคะจักรยานคู่ใจเราเอามาจอดไว้ข้างใน นี่เป็นที่ทิ้งขยะของเรานะคะ ก็เดี๋ยวตอนเช้าเอาขยะมาทิ้งตรงนี้ แล้วก็ข้างๆนะคะ จะมีบอกว่า วันไหนนะคะ ทิ้งอะไรได้บ้าง ก็เราดูตรงนี้ได้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะลืม นี่บรรยากาศหน้าหอของเรา
ถึงบริษัทแล้วค่ะทุกคนก็ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีค่ะ ด้วยจักรยานแต่ว่าเป็นจักรยานไฟฟ้าก็ ดีหน่อยอะค่ะ
おはようございます。
ถึงโต๊ะทำงานของเราแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงนะคะ จะมีรถขนมปัง มาขายขนมปังตรงนี้ค่ะ วันนี้เราก็ เลือกมาแล้วนะคะ 2 อัน เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กัน
では2つで360円です。
はい。
じゃあ1000円からですね。1000円から。640円ですね。640円。はい。
ありがとうございます。
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยว เราจะไปกินข้าวกัน วันนี้เราสั่งข้าวกล่องมา ก็คือเบนโตะ
เราเอามาเวฟตรงนี้ได้นะคะ ปกติเราก็เวฟตรงนี้กันนะคะ แล้วก็ เขาจะมีชาให้ มีน้ำร้อน เป็นชาเขียวค่ะ ชาเขียวแบบไม่ใส่น้ำตาล เราก็เดี๋ยวมากดชาเขียวกินกันค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเอกสารวนนะคะ พอเราได้เอกสารมาปุ๊บเราก็เช็คเอกสารแล้วก็นำอินกังมาปั๊ม อินกังคืออะไร อินกังก็คือตัวปั๊มนั่นเอง ตัวปั๊มที่เป็นชื่อเรานะคะ คนญี่ปุ่นเขาจะใช้อินกังใช้แทนลายเซ็นไปเลยนะคะ ในการทำเอกสารต่างๆ ตอนนี้เลิกงานแล้ว เดี๋ยวปิดคอมกัน เตรียมตัวกลับบ้าน
お先に失礼します。
ですです。
ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เรามีนัดกันต่อ ก็เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ
หน้าหนาวก็คือ5 โมงเย็นก็มืดแล้ว มืดตึ๊บเลย
แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปบัสกัน ต้องรีบไปบัสก่อน เดี๋ยวไม่ทันรถบัสที่นี่นะคะ ก็เขาจะมาแบบตรงเวลามากๆ
ไม่รอรีซิน
ถึงโคกุระเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็วันนี้เรามากับพี่เมลนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาร้านกินกัน
ชิบหายเสียงกู มีแต่คนบอกเหมือนลุงปกติก็เหมือนอยู่หรอก
ถึงร้านแล้วนะคะ ร้าน
ถึงแล้วแต่คนแก่ ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วครับสำหรับน้องๆที่กังวลว่ามาแล้วจะอ่านไม่ออกไม่เป็นไร บางร้านเนี่ยเขาจะมี QR code แบบนี้ให้พอเราสแกนเข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นเมนูกับรูปให้เราก็สั่งอันนี้ได้
ร้านนี้จะเป็นของทอดนะคะ ก็มีของทอดเป็นไม้แล้วก็เราสั่งมาแบบเห็ดทอดฟักทองทอดอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เอาไว้แก้เลี่ยนอันนี้เอาไว้แก้เลี่ยน
จริงด้วย
ดื่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อย โหตอนนี้ร้านเริ่มเงียบแล้ว แต่ว่าข้างหลัง
มีคนญี่ปุ่นเขา 4 ทุ่มก็นอนนะไม่ได้บ้ามันจะโอชูยัง
ก็คือยัง ตอนนี้เรากำลังเดินกลับ ไปสถานีรถบัสกันนะ เมลก็จะกลับ รถไฟ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ถึงห้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ1วันสำหรับการทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ส่วน ตอนนี้ก็เป็นเวลา ดึกมากๆแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อน ขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็นอนก่อนนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน โอยาซึมินาไซ